โอ้ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้วันนี้ทำดึงดึง
อะไร
โอ้ดึงดึงก็นี่ไง
โอ้เอาลูกโป่งมาทำเหรอ
อืมใช่กับมังงะcraft คราวนี้นะครับเราจะทำเปปเปอร์มาเช่รูปเอ่อ
ดึงดึง
เออโอเคโอเคใช่ใช่
ทำไงต่อบอกให้หมดสิ
เออใช่เอาลูกโป่งสองลูกนะครับแล้วก็ใส่กาวนะครับแล้วก็เราจะทำเป็นต้นแบบใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเราก็แปะอย่างนี้เลย
โอ้ชโลมอย่างนี้เละนะ
อืมใช่ตั้งใจให้มันเละอยู่แล้วนะ
โอ้เลอะมือเปล่า
อ้าวก็เมื่อกี้เราผสมน้ำแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้มีข้อดีอยู่สองอย่างนะครับก็คือว่ากาวผสมน้ำนะครับมันจะทำให้แววนะครับกับอีกอันนึง
อะไรอ่ะ
เอ่อแป้งนะครับแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าอะไรนี่แหละแล้วก็มาผสมน้ำใส่เกลือไปนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็จะได้ปริมาณเยอะหน่อย
อ๋อหมายถึงประหยัดกาวใช่ไหม
ใช่ในลักษณะที่เราซื้อกาวมานิดเดียวแล้วเราก็แบบอยากจะทำให้มันเยอะๆนะครับอันนี้จัดการเลยครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นแป้งก็
ใช่มันก็จะขุ่นมัวๆนะแต่ว่าเราทำหลายๆรอบนะ
โอ้ได้ได้เปล่าวะ
อืมช่วงนี้ฝนตกนะฮะก็เลยจัดการใช้ไดร์หน่อยมันจะได้เร็ว
บ้านแกฝนตกทุกวันเลยนะช่วงนี้
ใช่ครับทั่วทุกภาคหรือเปล่านะพอมีแดดนิดนึงก็ต้องรีบเอาเลย <laughs> อืมอืมรีบไปตากนี่นะฮะมันอาจจะแบบหยุดยุ่ยหยุดยุ่ยนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซ่อมนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากแดดหน่อย
หมายถึงเอาเรียกไปตาก โอ้ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
อืมค่อยๆแปะนะเปปเปอร์มาเช่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับคือเราสามารถประดิษฐ์ทำให้เขาเรียกอะไรนะ
ให้คนที่เรารัก
เออใช้ได้ให้คนที่เราชอบ
แต่ว่าไอ้ดึงดึงนี่ให้คนที่เรารักไม่ได้นะ
<laughs> อันนี้มันโหดร้ายไปหน่อยอันนี้สำหรับไซเฮอร์
ฮืนโอ้รถมึงหรือเรือเนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นเรือไม่ใช่แล้วรถนี่แหละท่อเขาดัง
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อฟอยล์นะครับ
อ๋อฟอยล์ที่ใส่ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่พอหลังจากที่กาวแห้งแล้วมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดึงฟอยล์ออกมาเลย
แล้วฟอยล์นี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อ๋อก็แล้วแต่นะแต่มันหนาไปอ่ะ
เอ้ยอย่าชี้นำ
<laughs> แล้วใครถามขอโทษเนี่ยดึงออกมาอย่างนี้นะฮะค่อยๆนะ
โอ้เป็นทรงแล้ว
อืมดึงออกมาหมดเลยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมใช้กาวกับน้ำละผสมแป้งไปหน่อยนึงอยากจะให้มันเยอะๆนะจริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นกระดาษลังมันจะแน่นกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่อันนี้เป็นอันแรกนะฮะก็เลยเหมือนลองผิดลองถูกไปหน่อยนึง
มันก็ย้วยๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วมันต้องเผื่อเราแขวนนะเนาะเราก็ต้องทำให้มันแน่นหนาหน่อยอ่าก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
เขาเรียกว่าทับ
เออเออเออประมาณนี้นะฮะวันนี้แดดน่าจะดีหน่อยนึงนะมีนิดนึงก็เอาหน่อยนึง
เฮ้ยเป็นเริ่มเป็นทรงละรู้สึกว่าเองจะจับบ่อยนะ
โอ้ยนะอย่าไปบอกเขาสินี่วันนี้แดดดีหน่อยนึงนะรีบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับมันจะกรอบอย่างนี้แล้วนะฮะ
เออใช้ได้ใช้ได้แล้วนี่อะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไงนี่คือด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดออกนะแล้วก็เราก็
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาก็เวลาเราใส่ทิชชู่ลงไปไง
อ๋อเออใช่ทำกล่องทิชชู่
ดึงดึงเออใช่ถูกต้องเลยนะเก่งมากนี่นะฮะต้องค่อยๆล้วงแงะแคะออกนะครับ
โอ้ แล้วไงต่อ
ก็ปิดไอ้ตรงนี้ไงเนี่ยไอ้ที่มันเพเยอมาอย่างเงี้ย
ลำบากเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่ได้นะอย่าพูดว่าลำบากเราตั้งใจจะทำเพราะฉะนั้นเราต้องทำได้
อันนี้คืออันแรกใช่ไหม
อืมอันแรกเลยเนี่ย
เอาไปแลกไข่ได้ไหม
แรกทำแพ้อะไรเราใครเอาไปแลกไข่เนี่ยแดดดีๆอยู่เนี่ย
เออใช่แดดดี
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยแดดเดีย
เฮ้ยยังไงเห็นไหม
เออนู่นเขาโครงมาแล้วเนี่ยก็ตากอีกรอบนึงนะฮะนี่หลังจากที่เราตากแล้วนะครับ
ทำอะไรต่อ
ขัดสีฉวีวรรณหน่อยนะฮะนี่โอเคเลยพอจะได้แล้วนะ
มันแข็งๆน่ะกระดาษทรายไหนอ่ะ
ก็กระดาษทรายที่มีอยู่นี่แหละขัดเลย
อ๋อเหรอโอ้ยมึงอย่าจับอย่างนั้นดิ
เอาทำไมล่ะมันก็ได้อารมณ์อ่ะ <laughs> ต้องขอโทษน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ด้วยนะฮะเออคือเรา
เฮิน
โถนะฮะ
ดูแล้วไปแล้วเหมือนตูดเมนเนียนเหมือนกันนะ <laughs> นี่ไงต่อ
ก็ปริ้นออกมาปริ้นอย่างนี้เลยเออ
ก็ไม่ปิ้นอย่างนี้แล้วปิ้นยังไงอ่ะ
อ๋อก็เออใช่เนาะก็
เฮ้ยทำรูปใครเนี่ย
โอ้โหนายอย่าเปลี่ยนเรื่องเร็วเออมิสุริคันโรจินะ
ว้าไอ้น้องคนนั้นที่กินเก่งๆใช่ไหม
อืมใช่ไม่ไม่ได้ไปลงเอวเลยนะเออเอวคอดเหมือนเดิมแต่ว่า
ลงดึงๆ
<laughs> น้าเจ๋งมากนี่นะฮะ
เฮ้ยเห็นก่อนหน้านี้ลงไปทีนึงแล้วใช่ไหม
อืมใช่ก่อนหน้านี้ลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ด้วยความที่อยากจะให้เข้มอีกรอบหนึ่งนะครับคืออยากจะบอกว่าถ้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย
ยังไงยังไง
ค่อยๆแปะนะครับเอากาวละเลงบนพื้นไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ทับไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อแบบไม่ต้องเอาไปจุ่มในกาวชุ่มๆใช่ไหม
อย่าอย่าอันนั้นคือผิดพลาดเลยนะ
แสดงว่าพลาดมาแล้ว
ใช่นะฮะพลาดแล้วก็เลยต้องทำอย่างนี้ใหม่นะฮะ
เออเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ได้นะครับโอเคครับไป
ไปตากละ
อืมตากข้างนอกกัน
เอาตังค์มาด้วย
โอ้นายอย่าเล่นมุกนี้นั่นไงมึนมาเลย
สุดท้าย
ต้องใช้ไดร์เป่านะครับ
ก็น่าจะแห้งเร็วดีนะ
อืมน่าจะแห้งเร็วดีนี่นะฮะ
เจาะรูเรียบร้อยแล้ว
อืมได้แล้วนี่ไงรูใส่ทิชชู่นะฮะ กับหน้าน้องคันโรจินะ
โอ้ก็โอนะแววดีนะ
อืมแววเลยครับถ้าฉีดสเปรย์เคลือบน่าจะโอเคคุณนี้
โอ้ทำไมไม่เอารูด้านล่างอ่ะ
ไม่เอามันจงใจเกินไปเดี๋ยวจะโดนแบนนะฮะ นี่เอารูตรงหน้าอกนี่แหละ
เออเหมือนรูกระรอก
ไปยุ่งอะไรกับกระรอกอีกเล่า
เออไม่ยุ่งก็ได้
นี่คันโรจินะฮะอ่าใครอยากจะให้เป็นดึงดึงอะไรก็บอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำดึงดึงน้องคนนั้นนะเออเออว่าแล้วกำเดา <laughs> ใช่กำเดาก็ไหลเลยอ่ะ
พูดเพี้ยนเลยเองอ่ะ เองนี่คิดไม่ดีตลอดเลย
แน่นอนคนอย่างฉันหมับเข้าให้
เอ้ยอีกไม่ทำแล้ว
อ๋อเปล่าเนียนจะจับทิชชู่
ตลอดแก
ก็ลองทำดูนะครับเป็นของขวัญวันเกิด
เซอร์ไพรส์นะไปแล้ว
ปักตะไคร้ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์
ครับ